อุ้ย หมกใหญ่เลยพี่น้อง
อ้อ
นี่สามหมกเลย
<laughs>
เนื้อปลามันแบบหมกแห้ง มัน
อืมแซ่บคัก
ที่เด็ดพี่น้อง ปลาแห้ง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับมาเอาจากเราในเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้มกปลายังแม่ มกปลาพี่น้องมกปลา
หมก ปลาอีหยังกอบปลาพอบ่
ปลาคั่งพี่น้องปลาคั่ง
บ่
เมื่อก่อนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบางบอกแล้วก็ แก่แล้วนะครับเนาะ ผมบึบเลย หนึ่งห่อ เอาแกะสักสองเนาะ
เออ แค่สองค่ะก่อน
พี่น้อง
อิ่มจังแช่
อุ้ยคนน่ะห่อบักเงงเด้ โอ้แกะสามเราไปยังไง <laughs> กินเบิดบ่ละแม่
สิกินบ่เบิดนั่นติ อ๋อสองก็พอแล้วเว้ย
แกะเลย กินเบิดแกะเบิดเลยไปพี่น้องอุ้ย หมกใหญ่เลยพี่น้อง
อ้อ
นี่สามหมกเลย
<laughs>
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย มาเจ๋งเก่งอยู่แท้หั่น
กินข้าวอยู่เถียงหน้าเด้พี่น้อง เอาแม่กินเลยดีกว่าแม่
มามาพี่น้อง
สามหมกพี่น้อง
ไป
นี่ พักยังก่อนนี่ นี่
ผักบวบ
ฮะ
ผักบักบวบ
ยอดบักบวบบ่
แม่นบวบเหลี่ยม
ยอดบักบวบพี่น้องยอดบักบวบแล้วก็ยอดไอ้ผักหม
แม่น
ผักหมแล้วก็ผักตะลำบ่
เออ <laughs> ถูกต้อง
ผักตะลำกะลำนี่ที่เด็ดพี่น้องปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้งปลาสอย ปลาขาวสอยเอาแม่กินเลยดีกว่า
มามาพี่น้อง ต้องเว้าหลายหลายหิวข้าวแล้วนี่
โอ้ลมดีขนาดเนาะ ลมเย็นบ่อยๆพี่น้องบรรยากาศดีดีอยู่ตรงไร่ตรงหน้า
ใหญ่ๆ
อยู่เถียงหน้าหน่อยมัน <laughs> มากินข้าวแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หมกปลา โอ้ น้อง
แซ่บขนาด สุดยอดคือใบอ่อนเลย อืม คุยแจ่วกันนะจะคุยแจ่ว
เนื้อปลามันแบบหมกแห้ง มัน
อืมแซ่บคัก
ที่เด็ดพี่น้อง ปลาแห้ง มีเจียวผมเนี่ย แซ่บของแท้เลย บรรยากาศร่ม วือๆพี่น้อง ปลา ฟังเสียงธรรมชาติไปนำ เสียงกบเสียงเขียด <laughs> เสียงหน้า สดเอา หยิบหยำสดเอาเลย ตำ มากินบ่ปลาแห้ง
กินเลยเนาะ
นึกว่าบ่กิน
แล้ว
แต่แล้วบ่ยังกินอยู่ นี่นะพี่น้องปลาแห้งจะข้าวใส่ เอาไปทอดให้ลูกให้หลานกินหรือว่าไป ตำแจ่วพี่น้อง กินได้โดนพร้อม สมพอ ปลาบ่ค่อยมีก้างนะครับปลา
ตำแจ่วบองย่าง แจ่วบองยามออกมื้อหน้าเนาะ ให้ห่อข้าว สบายโลด
ผักขม อากาศดีแฮง
ยุบใหญ่ๆเด้อมันเอาไข่หลายอันหลาย เอาเด้อ
กรอบ อันนี้ผักหยัง
ผักตะลำ
ผักตะลำ มาลวก เข้ากันเลย บรรยากาศอยู่เถียงนา เขากำลังงาม เขาข้างหลัง ลมแห้งขนาด แพ็คหนึ่งมีสามแถวพี่น้อง อยากกินก็ทักเข้ามาเด้อ ช่วงนั้นมันยัง หน้า ฝนมันบ่ตกปานใดแต่ว่าคันฝนตกหลายสิบ่ค่อยมีพี่น้องปลา
มื้อตกมื้อแดดบ่
ตกมื้อแดดยังได้อยู่ก่อนน่ะ จักหน่อย จักหน่อยมันสิ บ่มีปลาเพราะว่ามัน ฝนตกนะมันสิตากแห้งยาก
เขาย่อย
เอา สดเลย สดหมกปลา
บรรยากาศ กลางทุ่ง ลมเย็นว่อยๆอยู่
มันเป็นหมกหนึ่งครับ ปลา แซ่บเนี่ย มันกรอบ เหลื่อมตาพี่น้อง หมกปลาแซ่บเลย
กินเก่งจ้ะ แซ่บบ่ก็ยอ
ไม่มาอิ่มเลยพี่น้อง <laughs> เบิดไปสามหมกแล้วว่ะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วแม่ อันนี้อิ่มก่อนเลยเนี่ย ใส่เอา ใส่เอาเนาะ <laughs> บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บรรยากาศลม ที่อาจจะมีเสียงลมด้วยนะครับเด้อ เสียงลมเวอร์ๆ นะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ตอนนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้อง เอา อิ่มแล้วแม่เนาะ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่ เพื่อกำลังใจกัน แล้วก็ฝากส้มเนื้อส้มหมู ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมู หม่ำเนื้อนะพี่น้อง แล้วก็มีปลาแห้งนำ ปลาแห้งตัวนี้ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คละ 70 บาท แต่ว่าก็ถ้าซื้อสองแพ็ค 120 พี่น้อง ราคาลดลงมาเลย ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาสนับสนุน ถ้าเสียงลมแฮงๆ ก็ขออภัยนำพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ